คุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับ Powder หรือ Dust ไม่พออยู่หรือเปล่า หรือคุณกำลังขาดแคลนตั๋วทอง ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าอัปเดตนี้จะช่วยคุณเอง อยากรู้เหรอ อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์ดิ <laughs> แหมคนดูหายไปละ ไปครับ ไปรับชมคลิปได้เลย คุณกำลังตามหาร้านที่มีทุกอย่างครบครันอยู่หรือเปล่า ต้องนี่เลย Bew Pakorn ช็อป ไม่ว่าจะเป็นเติม Robux รหัสไก่ หรือบริการแบบดังต่างๆ บอกเลยว่ามีครบจบในที่เดียว ที่เติมเงินมีทั้ง TrueMoney อั่งเปา และธนาคารแบบสลีป บอกเลยทั้งสองอันเนี้ยฟรีค่าธรรมเนียม บริการส่งไวปลอดภัยไร้เกรียน แถมยังมีแอดมินให้ติดต่อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเด้อ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ มาฮะทุกคนนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ ก็พี่จะขออธิบายอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ พี่จะพูดแค่สิ่งที่มันจำเป็นนะครับ หรือว่าสำคัญในการเล่น map นี้เฉพาะนะครับ ถ้าแบบรายละเอียด detail หรือ feature เล็กๆน้อยๆที่พี่ไม่ได้พูดไปนะครับ ก็อาจจะไม่ได้พูดไปนั่นแหละ เออนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ จะพูดที่มันแบบส่งผลต่อเกมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ระบบใหม่ระบบหอคอยร้อยชั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเกิดทุกๆ สี่สิบห้า นะครับ ไม่ใช่ สี่สิบห้า นาทีนะ คือแบบมัน สี่สิบห้า เอ่อ ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บ่ายหนึ่ง สี่สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งน่าจะเกิดเกาะแรกนะครับ นี่เลย Infinity Castle นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ Infinity สิ เป็น Infernal Castle นะครับ โอ้โห พูดเป็น เอ เอ เลยนะครับ พอดีว่าเล่น เอ เอ เยอะไปหน่อยนั่นเองเนาะ ก็นี่เลยนะครับ จะมีมอน rank G drop ด้วยนะครับ อย่างที่พี่พูดไปนะครับ แล้วก็จะมีผง powder นะครับ บอกเลยว่าเบิ่มเบิ่มอ่ะ <laughs> น่าจะเป็นอัปเดตที่ฟาร์ม powder โดยเฉพาะละมั้ง เพราะว่า player น่าจะบ่นแบบ อุ๊ย โอ้โห หา powder ยากจัง ใช้เยอะอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า แอดมินก็จัดให้เลยนะครับ นี่เอา powder มาใส่เลยทีนี้ฟาร์มกันละนาว <laughs> ไม่ฟงแบบไม่ฟงไม่ฟาร์มตังกันแล้ว ไม่ เอ เอฟ เค แล้ว มาฟัง powder นี่แหละ เออ นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของตั๋วทองด้วยนะครับ แต่ตั๋วทองเนี่ยมันจะ drop ทางด้านของในตัวบอสนะ ซึ่งนะครับทุกๆห้าชั้นจะมีบอสนะครับ อ่า ซึ่งบอสจะ drop ทางด้านของนั่นแหละอย่างที่บอกไปจะมีทางด้านของตั๋วแล้วก็ powder ด้วยนั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับจำนวนชั้นเนี่ยมันก็ร้อยชั้นนั่นแหละนะครับ แต่มันจะแบ่งอ่ะ คือแบบถ้าชั้นแรกๆมันก็จะเป็นมอน rank A นะครับ ชั้นต่อไปก็จะเป็น rank S ต่อไปก็จะเป็น rank เอส เอส อ่ะ แต่พี่จำไม่ได้แล้วนะครับว่ามันกี่ชั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้าจะไม่ผิดมันถ้าชั้น สามสิบ บวกเนี่ยจะเป็นมอน rank เอ เอส ทุกตัวเลยนะครับ ถ้า สิบห้า ชั้นแรกเนี่ยมันจะเกิดเป็น สามเกาะแรกนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูแล้วกัน จะเป็นทางด้านของเกาะ Solo Leveling เกาะทางด้านของอะไรนารูโตะนะครับ แล้วก็ One Piece นะครับ สิบห้า ชั้นแรกก็จะเป็นทางด้านของ สาม เกาะนี้นะครับ แต่ตั้งแต่ สิบห้า ชั้นขึ้นไปนะครับ มันก็จะ random แล้วนะ เออ ด่านต่อๆไปก็อาจจะเป็นด่านอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ random ทั้งหมด เจ็ด ด่านนี้แล้วประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของระบบ dungeon นะครับ ซึ่งตอนนี้ระบบ dungeon มีประตูการันตี double dungeon กับการันตี rank S มาแล้วนะครับ ซึ่งการันตี double dungeon เนี่ยจะเกิดนะครับตอนเที่ยงตรงนั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าตามเวลาไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยคือเที่ยงตรงนั่นเองนะครับ ก็จะเกิดเป็น double dungeon แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เกรด rank S นะครับ มันก็จะมีการันตีนะครับ อยู่ประมาณ ห้า เวลามั้งนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เที่ยงคืน เก้าโมงนะครับ ตอนเที่ยง แล้วก็ช่วง หกโมง แล้วก็ สามทุ่มนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็เขาเหมือนจะ buff นะครับ buff ทางด้านของอันนี้ด้วยนะครับ เป็นโอกาสนะครับในการเกิด double dungeon นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น red gate เนี่ยก็จะบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับของในตึกกิลด์นะครับ ก็จะมีทางด้านของ dummy นะครับเข้าเพิ่มมาแล้วก็จะเป็น Ultimate Rank Up Rune มานั่นเองนะครับ นี่พี่พาไปดูนะครับ มาที่ตึกกิลด์นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องให้ทดลอง damage นั่นเองนะครับ เราสามารถมาทดลองได้นะ ว่าตอนนี้นะครับ ดี พี เอส เราเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โห แต่ดู ดี พี เอส พี่เนี่ยแบบ <laughs> ดาบ rank เอส เอส นะ แต่ดู buff โอ้โห เห็น buff แล้วท้อเลยนั่นเองนะ ไปนะครับ จะพามาดูทางด้านของนี่กันเลยครับ การแลกเปลี่ยนนั่นเองเนาะ ซึ่งก็ตั๋วกิลด์เท่าเดิมนะครับ แต่จะเพิ่มการนี้เลยนะครับ การแบบลดระดับอะจาก Legend ใช่ไหม ก็จะสามารถแลกเป็น rare ได้แล้วนะครับ ตา rate เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไม่คุ้มอะ เอาจริงคือแบบมันไม่คุ้มเลยนะทุกคน ไม่ค่อยแนะนำให้แลกเท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย <laughs> เพราะว่ามัน rate หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเนี่ยเรา convert ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหม จากสมมุตินะครับ common ขึ้นไป rare เนี่ย คือมัน rate หนึ่งต่อสิบเลยครับ อันนี้ก็เปลืองอะ <laughs> อันนี้ก็เปลืองเหมือนกัน ไม่คุ้มสักอันอะ เอาจริงวะ เออ ไม่คุ้มสักอันเลยนะครับ แนะนำให้ไปฟาร์มเองอะนะ น่าจะดีสุดแล้วนะครับ แล้วก็ Ultimate Rank Up นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของเหมือนจะต้องใช้หิน rune มั้งนะครับ สิบ อันมาแลกนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเราไม่มีนะครับ เราสามารถซื้อจาก rune shop ได้นั่นเองนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ก็จะมีขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ตั๋วทองนั่นเองนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า อ่า rune ต่างๆเนี่ย ราคาจะลดลงด้วยนะนะครับ ที่เขาบอกมานะครับ จะลดราคาลง ไม่แน่ใจนะครับว่าราคาเก่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้คือราคาคือแบบมันถูกมากเลยนะสำหรับพี่ แนะนำว่าไปซื้อได้นะครับ พวกแบบเพิ่ม extra room อะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็ลดห้องใช่ไหม เออ เหมือนจะมีการลดห้องด้วยใช่ไหม พี่จำไม่ได้อะ อันไหนลดห้องนะ อ่ะ อันนี้นะครับจะลดไปหนึ่งห้อง ถือว่าดีอยู่นะครับ อันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในตึกกิลด์นะครับ ก็จะมีทางด้านของ dummy มีทางด้านของ Ultimate Rank Up Rune มานะครับ
ตอนต่อมานะครับก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับ การขายหรือว่าล็อกอาวุธนั่นเองนะ ให้เรามาที่ item นะครับ ดูตรงล็อกนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาแล้วนะในส่วนของ weapon นะครับ เราสามารถเลือกล็อกได้แล้วนะ อ่า นี่เลยนะครับ และก็สามารถกด sell ได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับเงาเลยนะครับ สามารถกด select all แล้วก็สามารถ sell ได้เลยนะครับ อ่า บอกเลยว่าเป็นระบบที่ควรเพิ่มมาตั้งนานแล้ว <laughs> คือแบบมันมีในเงาใช่ไหม แต่แบบไม่มีในไอเทมอ่ะ <laughs> พี่ก็งง เฮ้ย อะไรวะ คือแบบ โอ้โห สมัยก่อนนี่คือต้องมานั่งขายทีอันนะ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะว่าเกมเอามาให้เราแล้วนั่นเองนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นส่วนที่เหมือนจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หัวใจหลักนะครับ ส่วนสำคัญของอัปเดตนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเป็นอัปเดตเกี่ยวกับเงาโดยเฉพาะนะครับ จะเป็นเพิ่มเลเวลเงานะครับ rank ของเงาตอนนี้คือ rank เงาเนี่ยมันจะมีทางด้านของ rank ใหม่นะครับ ก็คือ rank N เพิ่มมาแล้วนะนะครับ นี่เลยมาดูที่ Index นะครับ ตอนนี้เราสามารถเป็นทดสอบเป็น rank N ได้แล้วนะ อ่า นี่นะครับ ที่ทดสอบให้ดู rank N นะครับ เหมือนจะตันอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นะ อ่า นะครับ ตอนนี้ rank N ตันอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ถ้าเป็นเบลูเนี่ย damage จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหกจุดสี่หนึ่ง ทีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง rank G ก็ยังเท่าเดิมนะครับ สองร้อย เท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เท่าเดิมนะ แล้วก็การ buff นะครับ การ buff ก็จะมีทางด้านของ อ่า อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเพิ่มเวลนะครับ level cap ของเงาเนี่ยนะครับ ตาม rank ของ player นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ละกัน เออ นะครับ มันค่อนข้างจะเยอะอ่ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปแทนละกันนะครับ อ่ะ ดูจากรูปนี้ละกันนะครับ ถ้าแบบ rank N เนี่ย มันก็จะเพิ่มเลเวลเป็น สามสิบ เลยมั้งนะครับ แล้วก็การคูณ damage นะครับ ก็จะมีทางด้านของ rank ใหม่มา น่าจะเป็น rank Monarch นะครับ ที่คูณ damage สี่เท่าเลยนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ การคูณ damage ของเงาเนาะ บอกเลยว่าเบิ่มเบิ่มอ่ะ <laughs> อัปเดตที่แล้วใช่ไหมครับ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับดาบ คือแบบดาบโคตร โอ พี ตอนนี้นะครับ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับเงาแล้วนะ อ่า แบบกลัวคนแบบไม่ใช้มั้ง หรือว่าอัปเดตที่แล้วเขาแบบ อ่า ใส่ damage ให้กับดาบมากไปหรือเปล่า อัปเดตนี้เขาก็เลยยัดให้มากับเงาแบบเบิ่มๆอ่ะนะครับ เพราะว่าอัปเดตเนี้ยไม่มีอะไรเกี่ยวกับดาบเลยนะ <laughs> ไม่มีเลยนะครับ จะมีแค่เล็กๆน้อยๆก็คือ auto sell เอ้ยไม่ใช่ auto sell เป็น อ่า select sell ใช่ไหมอ่านะครับ แล้วก็ล็อกนั่นเองเนาะ อ่ะนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น เอ เอฟ เค Reward นะครับ ก็จะมีสัตว์ขี่ใหม่นะครับ เป็นม้าอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ทางด้านของดาบอันนี้ใช่ไหมนะครับ เวลาเราขี่ม้าเนี่ย ก็จะกลายเป็นยูนิคอร์นนะครับ ดู ปุ๊บ <laughs> เป็นไงทุกคน โอ้โห เป็นยูนิคอร์นเลย <laughs> speed เท่าเดิมนะครับ speed เท่ากับ tiger เลยนะ อ่า แต่แบบมันดูวิ่งไวกว่ายังไงไม่รู้เฮ้ใช่ปะแถมเท่กว่าด้วยแบบมีเขาอะ <laughs> เนี่ยแบบยูนิคอร์นเลยทุกคนไม่ใช่ม้าแล้ว อันนี้คือยูนิคอร์นชัดๆนะครับ แล้วก็อาวุธใหม่นะครับ ไม่ใช่อาวุธใหม่เขาเรียกว่าต้องเป็น skin ใหม่นะครับ จะเป็น Holy War Axe นั่นเองนะครับ หรือว่าขวานรบศักดิ์สิทธิ์อะไรนั่นแหละ อ่า นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเดินนะครับ ท่าวิ่ง อ่า ถือว่าเท่อยู่ปะทุกคน ชอบไหม แต่สำหรับพี่ชอบใช้ดาบคู่มากกว่า เอ่อ อันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่อะนะครับ ขวานพี่ไม่ค่อยชอบใช้อยู่แล้ว ดาบไม่ว่าจะเป็นเกมไหน ไม่เคยใช้ขวานเลย ยกเว้น Minecraft นะครับ เพราะว่า damage มันแรง เออ นั่นเองเนาะ ก็เท่ดี เฮ้ย แต่ถ้าแบบเราขี่ <laughs> อุ๊ย เขาคือแบบ ใหญ่ขึ้นมาอีกดูดิทุกคน กลายเป็นแบบ โอ้โฮ My Little Pony เลยทีนี้นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับทุกคน ส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่ใครๆน่าจะรอคอยนะครับ นั่นก็คือโค้ดนั่นเองนะครับ <laughs> รอซะแบบ โอ้โฮ แจกท้ายคลิปเลย <laughs> เออ เดี๋ยวพี่จะปรับปรุงแล้วกันนะครับ อัปเดต อัปรูปครั้งหน้าก็อาจจะเอามาตั้งแต่ต้นคลิปให้เลยแล้วกันนะ ซึ่งอัปเดตนี้นะครับก็จะแจกโค้ดเป็น Dust นั่นเองนะครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะตามหาเปล่า <laughs> ก็ใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะครับ นี่เลยครับ กดไปเราก็จะได้ทางด้านของ Dust เพิ่มมานั่นเองนะครับ หรือว่า Powder นั่นแหละนะครับ ได้มาไหม อุ๊ย ได้มาเบิ่มๆ อุ๊ย ทุกคนดู เบิ่มๆ เบิ่มๆ <laughs> ไหนๆก็ ก็ อื้อฮือ จบคลิปแล้ว เอาไว้สุ่มสักหน่อยดีกว่า ทุกคน ไป ตอนนี้ขวานพี่กำลังต้องการเลย มาขอแบบ Sharpness แปด อะไรอย่างเงี้ย เออ Burn สิบเลย <laughs> ไม่มีนะครับ Burn สิบ อ่ะ มา ขออะไรที่มันดีกว่านี้หน่อยนะแม่ ไป เอ็น โอ้โห Sharpness สอง ไป ทุกคน อุ๊ย อันนี้ดีนะทุกคน เอามาแบบเพิ่ม Dust แต่ว่า damage คูไม่เพิ่ม ไม่มีประโยชน์ โอ้โห เหมือนเดิม อ่ะ หมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอ ทำไมรู้สึกว่าได้ของแย่กว่าเดิมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปสำหรับอัปเดตสรุปเนาะ ก็มีมาก็เยอะพอสมควรนะครับ อัปเดตนี้ แต่ถ้าเนื้อหาส่วนไหนตกหล่นไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดไลค์พี่ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
Audio Jungle.